สูตรหลักสิบล่างลาวพัฒนาแม่นๆนะครับวิธีการคำนวณใช้หลักร้อยบนบวกกันแปดครั้งบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสามอ่ะงวดแรกคำนวณได้แปดศูนย์สามออกศูนย์แปด งวดที่สองคำนวณได้สี่หกเก้าออกเก้าสอง งวดที่สามคำนวณได้สี่หกเก้าออกเบิ้ลสี่สี่ งวดที่สี่คำนวณได้หนึ่งสามหกออกหกเก้า งวดที่ห้าคำนวณได้เจ็ดเก้าสองออกสองเจ็ด งวดที่หกคำนวณได้เก้าหนึ่งสี่ออกเก้าห้า งวดวันที่สามตุลาคมนะครับคำนวณได้ สามห้าแปดนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้นะครับสามห้าแปดจะมาในหลักสิบล่างลาวพัฒนาหรือไม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ